เราเกิดมาในโลกจะให้เขายกย่อง สรรเสริญเยินยอทีเดียวก็ไม่ได้ จะให้เขาด่าทั้งวี่ทั้งวันก็คงจะไม่เป็นอย่างนั้น มันมีได้ทั้งนั้นแหละโลกธรรมแปด มีลาภเสื่อมลาภมียศเสื่อมยศนินทาสรรเสริญสุขทุกข์ จะไม่ให้โลกธรรมเข้ามาหาตัวเองเป็นไปไม่ได้โลกธรรมเนี่ยมันอยู่ในมวลมนุษยชาติ ตั้งแต่พระพุทธเจ้าแท้ๆก็ยังถูกด่าถูกว่า คนเดินดินกินหญ้าอย่างพวกเราท่านทั้งหลายจะไม่ให้คนติฉินนินทานะเป็นไปไม่ได้ นินทาและสรรเสริญเนี่ยเราต้องทำใจเอาไว้ เรียกว่าโลกธรรมแปด แต่เราต้องการลาภต้องการยศต้องการสรรเสริญต้องการสุข แต่ตรงกันข้าม เราไม่ต้องการเสื่อมลาภเสื่อมยศ นินทาทุกข์เราไม่ต้องการ แต่เราไม่ต้องการก็เถอะถ้าเราอยู่ในโลกนี้มันก็ต้องไม่เจอน้อยก็ต้องเจอมาก แต่พระพุทธเจ้าท่านให้ทำอย่างไร เมื่อโลกธรรมเกิดขึ้นมากับเราแล้วอย่ายินดีในส่วนที่ปรารถนา อย่ายินร้ายในส่วนที่ไม่ปรารถนา คือทำใจเอาไว้ ต้องทำใจเอาไว้แต่เนิ่นๆเลยว่าเมื่อเขายกย่องเทิดทูนบูชาในโลกธรรมสี่ที่เราต้องการ อันนี้ลาภเกิดแก่เรายศเกิดแก่เราสรรเสริญเกิดแก่เรา สุขเกิดแก่เรา อีกสักวันหนึ่งเถอะนะ ไม่รู้อะไรจะเกิดขึ้นต้องทำใจเอาไว้ แต่เมื่อเสื่อมลาภเมื่อเสื่อมยศ เมื่อถูกนินทาเมื่อมีทุกข์เราก็คิดเอาไว้ว่าอืม เราถูกสรรเสริญเยินยอมามากแล้วแต่บัดนี้ โลกธรรมฝ่ายต่ำก็นำเรา ก็ต้องธรรมดาโลกอันนี้ ข้าพเจ้าจะไม่ยินดีทั้งสองเงื่อน รู้เท่าทั้งสองเงื่อน ถ้าข้าพเจ้าเกิดมาอยู่ในโลกเวียนว่ายตายเกิดอยู่ในโลกวัฏสงสาร ข้าพเจ้าจะหนีไม่พ้นทั้งสองเงื่อนเนี่ยเออ ทั้งนินทาทั้งสรรเสริญทั้งมีลาภเสื่อมลาภมียศเสื่อมยศเออทั้งสุขทั้งทุกข์เนี่ย มันต้องเจอกันด้วยกันทั้งนั้น เพราะนั้นพระพุทธเจ้า ท่านมองดูแล้วโลกอันนี้มันไม่น่าอยู่น่าเบื่อหน่ายเหลือเกิน มีแต่เรื่อง หาเรื่องหาราวใส่กันเออ เพราะนั้นพระองค์จึงพิจารณาดูใจของพระองค์ชำระใจของพระองค์ เออไม่ให้ยินดีไม่ให้ยินร้าย ในเรื่องทั้งหลายทั้งปวงปล่อยวางไม่ยึดมั่นถือมั่นจิตใจของพระองค์ก็หลุดพ้นจากอาสวะกิเลส ไม่มาเวียนว่ายตายเกิดในวัฏสงสารอีกเป็นอนันตกาลนะ